สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มีลูกสาวก็อย่างนี้แหละนะ อิจฉาลูกสาว น่ารักมาก น่ารักมาก น่ารัก สาธุค่ะ สาธุ เดี๋ยวเรารับศีลด้วยกันเนาะ พร้อมกันนะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัส สะ สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติ สุราเม รยะมัชฌะปมาสถานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะ สมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเรนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติ ปัจจมาสีรังวิโส ภะเย
สาธุอามังพันเต
วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพ ทุกขวินาศายะปริตังโบรธมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพ
ตาปริตังพนันตุ สัพเพกาเมจรูเปกิริสิภรตเตจัตตริขิวิมหาเน ทีเประเทจะคาเมตรุ
สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณัง จามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
อิริมันโตจุติมันโตวันทวันโตยัสสสิโนโมทมานาคังสุ อาคินันตติสังราชาวิรุโหต สติกุมพันธานัง อาธิปติมหาราชายสสิโสบุตตาปิตัสสะ ภาหาโวอินทมานา มหาปลา อิเทมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสิโนโมทมานาอัทังสุ ปาสิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสะสตินาคานัง อาธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะ ภาหาโวอินทมานามหาปรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสิโนโมทมานาอัทังสุ อุตตรังจติสังราชากุวิโรตปัสสะสติยันทานัง อาธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะ ภาหาโวอินทมานา มหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสิโนโมทมานาอัทังสุปุริมันตติสังขาตระโททักขิเนนาวิรุณโกปัจฉิเมนาวิรูปักโคกุเวโรอุตตรังทิสังจตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทันตระมานาอัทังสุ สัพเพกาเมจรูเป กิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคาเน เกหวัตถุมิเขเต ภูมาจยันตุเทวาชระธระวิสเม ยะถาคันธพนาคา ติสันตาสันติเกยังมุนิวระจนังสาภโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายังภทันตา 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 บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะทำการถวาย ฉัตรครอบเศียร ฉัตรทองพานพุ่มและพานครู อีกทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญเจ้ากรรมนายเวร ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดทั้ง ท้าวพญายมราช และท้าวมหาราชทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ และเจ้าที่เจ้าทางที่ข้าพเจ้าได้อยู่อาศัยและทำมาหากิน ตลอดทั้งท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว และเทพเทวาทั้งหลาย ทราบด้วยญาณวิถี ทางใดทางหนึ่งแล้ว ขอจงได้โปรด มาอนุโมทนา ถวายฉัตรครอบเศียร ฉัตรทอง พานพุ่ม และพานครู อีกทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ณ กาลบัดนี้เถิด นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคภันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ มะยังภันเต เอตัง หิรัญยะ สุวรรณะ ชาตา ติฉัตตยุคัง สปริวารัง พุทธัสสะ ภูชนัตถายะ อิมัสมิง อุโบสถาคาเล นิยาเทมะ สาธุโนภันเต อะยัง พุทธัสสะ ภูชนัตถายะ หิรัญยะ สุวรรณะ ชาตา ติฉัตตยุคัสสะ ทานัสสะ อนิสังโส อัมหากังเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ฉัตรครอบเศียร ฉัตรทอง พานพุ่ม และพานครู พร้อมกับของบริวารทั้งหลาย ไว้ในพระอุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ขออานิสงส์แห่งการถวาย ฉัตรครอบเศียร ฉัตรทอง พานพุ่ม และพานครู อีกทั้งบริวารทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ โพธิยโพ สักยานังดันติวัตโน เอวังตวะวิจโยโห หิจยาสุจยมังคะเลอป ราจิตปัลลังเกสีเสตตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอากัปปะโต ปะโม ตติสุราคาตังสุบังคลังสุภาปาตัง สุติตังสุขโน สุโมโห ต จะสุยิตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโน กัมมังปะริกิเต ปะทากินัง ตัง อาดิกัตต าดาราปันต เอปะทากิ ชยันต โพธิยาโม เรสักยานังนันเตวันทาโน เอ วังตวังวิจโย โห ยจยาสุจยมังกะ ปราจิตปะลังเก สี ทัตวิโภคะเรอภิเสเก สัพพพุทธานังอัปกาปะโต ปะ กาตังสุมังกรา ปะตังสุ ติตังสุขโน สุโภ ต สุ ปจาริสุปทากินังกายกรรมัง กัมมังปะทากินังปะทากินังมโน กัมมังปะนิกิเต ปะทากินา ปะทากินานิกันตวานาราปันตาเก ปะทากิเลชยันต โพธิยาโม เรสักยานังนันติวันตโน เอ วังตวังวิจโยโห ยจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สีเสตตวิโภ คะเลอภิเส เก สัพพพุทธานังอัปปะปะโต ปะโม ตติสุข ขัตตังสุมังครังสุภพาตังสุ ติตังสุขันโน สุโมหุตวจัสุยิตังพระมจาริสุปตังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะตังกินังปะตังกินังมโนกรรมังปณิกิเต ปะตัง อาปะตังกินานิกันตวานาราปันตาเต ปะตากิเน
สาธุ
ลงกับน้ำลงอ่ะ ป้าน้ำนั่นนะเดี๋ยวเอาน้ำ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวหยิบหยิบหยิบน้ำอ่ะ
เขาจะถ่ายรูปให้กับป้าก่อนอ่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้ตัวนี้เอาตรงนี้ตรงนี้มา
เขาจะถ่ายอ่ะแม่ก็ถ่าย
มาหันมาหันมาด้วยกันนี่แหละมา เอาละสาธุสาธุด้วยกัน
ไม่ร้อนแต่เอาเท้าให้พ่อ
เอาเลยครับ
เป็นวินเป็นลม ไม่ธรรมดา ไม่เป็นไร
ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับครับ ครับ
เอาเก็บไปแล้วสิ
เราต้องยืนเหรอ
โอเคค่ะทุกท่านเทพบุตรเทพธิดานะคะพนมมือนะคะท่านใดถือพานถือพานเลยนะคะพักนิ่งนะคะ ยิ้มไปเรื่อยๆค่ะ ขอวิดีโอนะคะ ยิ้มค้างเลยนะคะ โอเคค่ะคัดค่ะเรียบร้อยค่ะ
ครับ นะครับ
แม่กินได้ไหม
<laughs> เอาเลยครับ
เขายังช่วยอยู่นานไว้เขายังยังเขายังกระชากไหวอยู่มันจุกจุกอยู่นะ
อืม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 
ไปเอากล้วยไง กล้วยถึงไม่เอากล้วยก็กล้วยอยู่
ช่วงนี้หน้าแมลงหวี่
บวชแล้วถวายด้วยเหรอ
วันนั้นแกไปยึดแกต้อง เริ่มต้นสร้าง
วันนี้สี่วัน สี่วัน